ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ที่ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ทุ่งดอกกระเจียว สีชมพูบานสวยสะพรั่ง กลางลานหินงามทั่วภูเขา ปีละครั้ง ในฤดูฝนช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกๆปี ชื่อพื้นเมือง กระเจียวบัว ประทุมมา ขมิ้นโคก บัวสวรรค์ แต่ใดๆที่คุ้นหูคนทั่วไปก็คือดอกกระเจียว รวมทั้งแสงเดือนด้วยนะจ๊ะ กระเจียวเป็นพืชหัวล้มลุก มีเหง้าอยู่ใต้ดิน สกุลเดียวกันกับขมิ้น ระยะเวลาบาน สิบห้าถึงยี่สิบห้า วัน พืชประจำถิ่นที่ขึ้นเป็นไม้พืชล่างของป่าเต็งรัง ซึ่งมีต้นยางเหียง เป็นไม้เด่น ขึ้นกระจายไปทั่ว จุดที่พบมากที่สุดอยู่ทางด้านทิศเหนือของที่ทำการอุทยาน ระยะทาง หนึ่งกิโลครึ่ง